โอเคนะครับวันนี้ว่า มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ และวันนี้ผมก็จะมาถ่าย BLADE Ball อี พี สอง เนี่ยเนี่ยอากูใส่ย่างเนี่ยมาโบไปโยโยโจโจ เฮ้ยเขาจะหนัวกันไหมน้อ อืมแล้วตอนนี้ผมมีโค้ดด้วยนะมันจะเป็นโค้ดเอ่อ ใครที่ยังไม่รู้โค้ดนะก็คือกดไปตรงพิเศษตรงข้างบนด้านซ้ายนะ แล้วก็กดอันสุดท้ายที่เขียนว่ารหัส แล้วก็ใส่โค้ดตามผมได้เลยนะ ฮอตดอก โอเค ใส่แบบนี้เลยจะได้ดาบฮอทดอกมานะทุกคน จึ๊บแต่ผมใส่ไปแล้วนะ เฮ้ย เอา แล้วผมก็มีโค้ดอีกโค้ดหนึ่งจะเป็นจะเป็นโค้ดได้เหรียญสองได้ coin สองร้อย coin นะทุกคน ก็คือโค้ดนี้เลย มันจะเป็นโค้ด โค้ดเอ่อ โค้ดส่งโค้ดได้ coin นะ ให้พิมพ์ว่า หนึ่ง M Light แล้วก็ E ให้ใส่โค้ดตามนี้เลยนะคน หนึ่ง M Light นะครับเอ้ยไม่ใช่ต้องเติม S ด้วยผมลืม หนึ่ง M Light แล้วก็เติม S ด้วยนะ หนึ่ง M Light ก็จะได้มาสองร้อย coin ผมได้ไปแล้ว มาดูเขาเล่นกันต่อเอ้ยเขาทำท่าตึงนะ O E R A O E R A I banggy sana I got something in my head. Let me get it out. No thank you I don't wanna die โอ้ยเขาใส่นัวกันว่ะเอ้ยเอาไงเอาไงโอ้โหตัวข้างบนตาย เดี๋ยวผมพากนะทุกคน จังหวะนี้ยังไง คนเทพคนตึงยังไงเข้าไปซอยจุยังไงเอ้ยไม่ใช่เข้าไปซอยแหม คนเทพคนโหดคนตึงก็ต้องเก็บแล้วไหม จังหวะนี้ยังไงจะซอยยิกกับไอคนนี้แล้วไอแคทแมวไอ อ่า ป๊อปแคทยังไง อ่าเรียบร้อยป๊อปแคทตายคนโหดคนตึงเอาเรื่อง โอ้มายังไงยังไง ยังไงก่อนยังไงยังไงคนโหดคนตึงยังไงจะซอยยิกใส่ไหม จังหวะนี้ใส่ไปโอ้โหมาหายตัวไปก่อน หายตัวเอ้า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 โดนใส่ตัวเองรัวๆยังไงยังไงยังไงอ้าว คนโหดคนตึงตายแล้วนะโอ้ โคตรแย่มา ยังไง ยังไง เราจะล่วงฮะ มา จะซอยยิกกันเปล่าสองคู่นี้ที่ใช้ skill ล่องหนเหมือนกัน ยังไง ล่องหนหนึ่งตีไปล่องหนตีสองตีกลับไปโอ้โหนัวนัวยับยับ ยังไงโอ้โหเรียบร้อยนะ ได้ชัยชนะเป็นที่เรียบร้อย แหมชัยชนะของ เอ่อหายตัวหนึ่งเอ้ยหายตัวสองนะแหมโคตรตึงนะ ใช้เหมือนกันด้วยแต่หายตัวหนึ่งตายก่อนนะ เออจะเป็นเยอะ เออจะเป็นเยอะ มาครับขอใส่เดียว ผมอยากไหวไอ้เปิ้งกิเซอร์เนอะ ยังไงมีคนใช้ skill pull อ้าวคนโหดคนตึงสวัสดีขอ ขอขอแย่ง skill หน่อยสิ เอ้ยคนโหดคนตึงมันใช้ skill pull นะก็คือ skill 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 ที่ดึงบอลมาหาตัวเองแล้วมันก็จะเพิ่มความเร็ว แล้วก็ตีไปให้คนอื่น แบบแย่งบอลเลยอะเอาตรงๆอะ เอาตรงๆคือแย่งบอลเลย อ่ามันได้คูณอืม เฮ้ยอะไรอะ มันอัปเดตอะ ทุกคนมันอัปเดต โอ้ไม่นะ บอกว่าให้เราออกอะ มันอัปเดต ว้าว เอออะไรอะไรอะไรนะตะกี้นะ เหมือนมันกำลังพาเราไปโลกใหม่อีกโลกหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยไอไอนี่ที่ใหม่เหรอ เฮ้ยผมไม่เคยเห็น มันอัปเดตตะกี้ ตะกี้เลย มันอัปเดตตอนสองทุ่มสิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดสองทุ่มสิบแปด สองทุ่มสิบแปดนะ ทุกคนรีบมาเล่นกันเลยนะ ผมลงคลิปนี้รีบมาเล่นกันเลย บอกเลยแมปใหม่ แมปต้นไม้ที่ถูกทำลาย เอ้ยผมไม่เอานะมันรัวกันอ่ะนะ อุ้ยมันรัวกันไว้เปล่า จะกลายเป็น infinity ซะแล้ว เฮ้ยไม่เอานะผมไม่อยากซอยยิกนะ ไม่เอาไม่ซอยยิก ไม่อยากซอยยิก โอ้ชิบตายแล้วไอตัวนี้มันซอยยิกเก่งด้วย โอ้ยอย่าได้ไหมอย่าได้ไหมโอเคฉันผมชนะ โอเคดีดีดี บอกว่าอะไรสักอย่างอืม สุ่มฟรีนะเพราะเราอยู่ถึง ก็จะอีหีนิดเดียวอ่ะโอ้ เอ้ย มา เออ skill skill ความสามารถผมหายไปไหนเนี่ย มันเป็นช่องช่องช่องว่างเปล่า มันเป็นช่องว่างเปล่า โอ้ไม่นะ มีโค้ดดาบมาไหมนี่ น่าจะมีนะโค้ดดาบอะไร เอาตรงๆเลยมันอาจจะมีดาบใหม่มาด้วย ผมยังผมยังไม่ตายผมก็เลยไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวผมจะรี ผมกดแล้ว อะไรจุดเดียว ก็สามารถคุณดูคนอื่นได้ด้วย เดี๋ยวเรามารีวิวดาบกันก่อน ดาบจะมีอันไหนบ้างที่เข้ามาใหม่อุ้ย skill ใหม่ด้วย มันคือ skill อะไรเนี่ย swap คือ มันเหมือนจะเป็น skill ที่แบบว่า เป็นเอ่ออะไรสักอย่างที่มันแบบว่าดึงดูดด้วยกันและกัน ผมควรซื้อ skill ฟิสหรือว่า swap ดีทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะอีกพัน อีกเก้าร้อย เก้าสิบเอ็ด coin ผมก็ได้แล้วอะ ยังไงดีนี่ คิดหนักฟักแล้วไง เหมือนจะเป็นว่า skill แบบว่าดึงดูดอะ เหลืองกับฟ้าอะไรไม่รู้นะแล้วก็ การระเบิดแบบใหม่ด้วย ว่าอะไรแบบว่า อันนี้เหมือนจะต้องเข้าโปรเซิร์ฟเวอร์นะ ยันใหม่มาไหมโอเคไม่น่ามีแล้ว เราไปดูกระทั่งที่ดาบกัน เฮ้ย ดาบอันนี้ผมยังไม่ได้แต่มันมานานแล้ว อืมมันมีดาบอันไหนมาใหม่ไหมเออ นี่ไงดาบใหม่ ผมเห็นแล้ว ตะกี้มันดาบใหม่อ่ะทุกคน ทุกคนเห็นไหม เป็นดาบอ่าเหมือนจะเป็นที่มันต้องหมุนวงล้อใช่ไหม แต่ตอนนั้นผมไม่ทันไง ผมทันแต่ผม มัน มันต้องเอ่อมันต้องเก็บในรางวัลพิเศษอ่ะอืม เฮ้ย อะไรครับน้องอะไรอะไรครับน้องอ้าวตายโง่อ้าวตายโง่ สวัสดีครับน้องขอเบอร์หน่อยครับน้อง skill ความสามารถผมไม่ว่างแล้ว สามารถใช้ skill ได้แล้วผม ครับ สวัสดีครับเอ้ากดแล้วอ่ะ สงสัยตะกี้น่าจะแหลกนะทุกคน เรามาดูกันเลย อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นที่แอดเพื่อน เหมือนเดิม พาสคีวีสกิลเหมือนเดิม โค้ดมันจะมีอะไรเข้ามาใหม่ใน Google ไหมอ่ะ ถ้ามันมีเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ อี พี สามนะ เพราะมันไม่ทันแล้วล่ะ อืม ห้าสิบ win เลยเหรอ ห้าสิบ win เหรอ โทษทีครับน้อง โทษทีครับน้อง ผมไปโปรเซิร์ฟเวอร์เลยมา มา โปรเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ยฮะเส้นเป็นสีแดงด้วย ผมใช้ ผมใช้ไปห้าสิบ win นะ อืม คน คนที่ต้องใช้โปรเซิร์ฟเวอร์มันต้องห้าสิบ win ขึ้นไป เหมือนมันจะโปรเซิร์ฟเวอร์ก็ เอ้ย โปรเซิร์ฟเวอร์ โปรเซิร์ฟเวอร์มาจากไหน มันอัปเดตด้วยนะ อันนี้ผมฟาร์มเองกับมือ โอ้โห มันรัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ โปรเซิร์ฟเวอร์ เอาอีกแล้ว โปรเซิร์ฟเวอร์มันเพิ่งอัปเดตตอนนี้ โอ้ ตาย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 เนาะ โอเค เพิ่งอัปเดตตะกี้นะ โปรเซิร์ฟเวอร์ แบบโปรเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคน มันเป็นแบบโปรเซิร์ฟเวอร์ อะไรฟรีๆด้วยตะกี้ เฮ้ย เหมือนเดิมนี่ อันนี้เหมือนเดิมนี่ เฮ้ย ผมได้ free spin หนึ่งอันแล้วเหรอ เพิ่งรู้นะ หรือว่าผมอยู่จนถึงอัปเดต ลองสุ่มดูซิ ผมว่ายังไงไม่ต้องได้ น่ะ เห็นไหม โอ้ย แล้วตอนนี้ผมเปิดไง มันเปิดที่ผมไง เออ แล้วตอนนี้มันเป็นโปรเซิร์ฟเวอร์ไง อืม ใช่ เอ้ย โปรเซิร์ฟเวอร์ตายง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ ถามจริง มีแหลกๆนะ เหมือน เหมือนจะ ตอนท้ายๆเหมือนน่าจะมันน่าดู ถ้าผมคิดอะ ถ้าผมเดา ถ้าผมเดาไม่ถูกอะ เฮ้ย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  ตกใจหมดเลย อ๋อ แล้วเขตขอบมันแค่นี้ด้วย ตาย ตาย ผมว่าตาย เฮ้ย เฮ้ย แล้วผมเปิดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ my god มันใช้กระโดดขั้นสูงสุด อ้าว คนเติมก็ตายแล้วเนี่ย แล้วผมเปิดอีกแล้วไง เอ้ย ผมไม่อยากสอยยิก ผมไม่เอา ผมก็เร็วเลยวะ ทุกคนใครรู้ว่า สุ่มสปินแล้วผมได้หมุนทันทีสามสิบนาทีเนี่ย มันคืออะไรผมไม่เข้าใจเนี่ย ทุกคนถ้าใครรู้คอมเมนต์ไว้ด้วย อันนี้ โปรแรงอะไรซอนอะไรไม่รู้ อาไมแรงโลไก อะไรไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ผมก็อยู่ในโปรเซิร์ฟเวอร์จะย้ายเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะ มีให้ย้าย ก็คือมาตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็กดตรงโปรเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็กดห้าสิบ win นั่นแหละ แต่ win ไม่หายนะ เฮ้ย skill แบบว่า ดึงดูดไม่ให้ไม่ให้เขาตบ แล้วก็ เราต้องตบให้เขาตายคือยังไงผมไม่เข้าใจ ที่รู้ๆคือ เขาให้ เขาแบบว่า มีสายฟ้าแลบออกมาสองสองสีก็คือสีเหลืองและสีฟ้า เออเออเออ โอ้ยเนาะตายเนาะตาย ก็แบบว่า ปล่อยคลื่นเหล็กอ่ะ เขาเรียกว่าปล่อยคลื่นเหล็กอ่ะเนาะ แล้วมันเป็นอะไรกับผมมากไหมโอ้ยแล้วผมเบื่อไปกดนี้เนาะ ก็คือแบบว่าเดี๋ยวผมจะ ก็คือแบบว่า ก็คือว่า เป็นแบบ เรียกว่าไงอ่ะ แต่ว่าสายฟ้าแลบออกมาเราจะได้สีเหลืองแลบออกมาจากตัว แล้วมันก็จะได้สีฟ้าแลบ ออกจากตัวเรา มันเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่าแล้วมันก็มีฝาฟ้าผ่าสีฟ้ามาตรงเราแล้วก็มีฟ้าผ่าสีเหลืองตรงศัตรู แล้ว มันก็จะแบบว่าดึงบอลแบบหยุดบอลไม่ให้ตี แล้วเราก็ต้องตีถ้าเราไม่ตีเราก็ตาย แต่ถ้ามันไม่ตีมันก็ตายอ่าอืมนั่นแหละ ไม่รู้ว่าผมอธิบายถูกไหมถ้าผิดประการใดผมขอโทษนะอืมขอโทษ ขอโทษอากูสย่าง เออโอเคคลิปน่าจะจบแค่นี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับอากูสยางอากูกิกะสยางบ๊ายบาย